สวัสดีครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม มาอัปเดตตอนบ่ายๆ ครับพี่น้อง ตอนนี้ความคม ความเข้ม ความคมครับ เป็นสันขึ้นมาเลยครับผม ความเรียบร้อยก็เริ่มปรากฏครับ เริ่มปรากฏรูปร่างความเรียบร้อยของงานขึ้นมา ครอบเริ่มเข้าไปในจุดแล้วครับ บางจุดก็ติดแผ่นไดเทคเอาไว้ครับ แล้วก็รอครอบครับ รอครอบงานมื้อนี้ก็ น่าจะเกือบจบแล้วนะครับผม นะครับ ช่างมันก็คุยกันครับ ก็บางทีก็มันเป็นคลิปสดนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะมีหลุดบ้างคำพูดของช่างนะครับเนาะ ถ้าไม่สุภาพเรียบร้อยยังไงก็ต้องขออภัยครับผม บ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม สนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 โทร 0637899666 ครับ ครับ เริ่มครอบเข้าไปแล้วครับ ไม่รู้อุปกรณ์จะพอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ ถ้าไม่พอก็คงขาดไม่เยอะครับ นะครับ ด้านยื่นๆ ขวามือนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำนะครับ ขวามือจะเป็นห้องน้ำยื่นอยู่สองห้องครับ ในแบบตอนแรกมันมีห้องหนึ่งครับ แต่ว่าแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เพิ่มมาห้องหนึ่งครับ ครับ ช่างเพิ่นก็ช่วงนี้อยู่ในช่วงพัก พักเบรกครับ พักร้อนนะครับ ร้อนมากครับ ค่อนข้างจะร้อนมาก อยู่บนหลังคาครับ ความร้อนก็อันนี้อยู่แล้วครับ มาจากเหล็กจากแปอลูมิเนียมนะครับผม เสียงนี้คือเสียงน้ำนี่นะครับ เปิดน้ำใส่นาข้าวเอาไว้ครับ เริ่มสวยงามแล้วครับ ความคมชัด รูปร่างเริ่มปรากฏครับผม มุมด้านหลังครับ ครอบไปเกือบจะหมดนะครับผม แล้วเก็บงานแล้วก็ เก็บความเรียบร้อยอีกนิดๆหน่อยๆครับ บางจุดครับ บรรยากาศทุ่งนาป่าเขาครับ น่าจะเป็นทุ่งนาป่าข้าวมากกว่านะครับ เขาอาจจะบ่มีครับ แถวๆ นี้ครับ ครอบสันโค้งครับ หางม่นใส่ไปแล้วครับ บางด้านนี้ครับ เสียงหัวเราะครับจากคนงานครับ ไม่ต้องบอกว่าเราทำงานด้วยความสุขขนาดไหนนะครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง สถานที่สร้างบ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สนใจก็โทรมาเลยครับ ตามเบอร์โทรที่บอกครับ หรือว่าทักไปในเฟซบุ๊กได้ครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับผม สอบถามเรื่องการสร้างบ้าน หรือว่ามีปัญหาเรื่องการสร้างบ้านครับ ก็พอช่วยเหลือกันได้ก็ซอยกันไปนะครับเนาะ ท่านรับชมจากที่ไหนบ้างเอ่ย ก็บอกมาได้ครับผม ส่วนเรื่องงานดีเทลบางตัวที่เพิ่มเติมจากแบบนะครับ ตัวไหนที่เราสามารถคุยกับพ่อเอกได้ ถ้าพ่อเอกเขามีงบพอจริงๆ นะครับ เราก็จะพิจารณาทำงานร่วมกันครับผม ตัวใดที่เกินความสามารถของผม มันเกินงบผมไปหลายสินะครับ ผมก็ต้องขออนุญาตผ่านก่อนครับ ถ้าพ่อเอกแกไม่เห็นด้วยอย่างนี้นะครับ มันครับ เบะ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  อยู่พุ่นอยู่ข้างใดบุนี่ เบะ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 ครับ นี่ครับ มุมด้านหลังครับ ก็งานเริ่มเรียบร้อยขึ้นครับ เห็นเชิงชาย เห็นความคมชัดของงานมากขึ้นครับ เป็นรูปร่างมากขึ้นครับ ครับ สองสิงห์นี่ มันต้อนรับเราอีกแล้วครับ เรามาหลังบ้านไม่ได้เลยครับ เป็นตาฮักหลาย ทองเทก็สามารถปรับตัวเข้าอยู่นี่ได้เลยครับ นี่ครับ ช่างเริ่มขยับมาแล้วครับ ครอบสันโค้งแล้วก็เป็นครอบสามทางด้านบนครับ แต่กระเบื้องรุ่นนี้จะไม่มีสามทางนะครับ เราต้องอะแดปเอาเองครับ ชมวิวหลังบ้านน้องไปด้วยครับผม เบิ่งกันทำงานเพลินๆ ไปนำครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง เราเป็นผู้รับเหมาสร้างบ้านในเขตอีสานตอนใต้นะครับผม สนใจสร้างบ้านก็โทร 0637899666 ครับ ช่างมันก็ทำงาน แดดร้อนครับนิดนึงครับ แต่ว่าถ้าแดดร้อนมันก็จะโอเคกว่าฝนตกนะครับ ถ้าฝนตกงานหยุดครับ แดดร้อนแล้วก็ร้อนมาก ช่างคนก็จะลงมาพักแบบนี้แหละครับ หายเหนื่อยแล้ว หายร้อนแล้วก็ขึ้นต่อ ทำงานต่อครับ เป็นตาม่วนนะพี่น้องครับ เพิ่นเฮ็ดงานกันเอง อย่างที่บอกนะครับ พวกเราเอาความสามารถครับ เอาแรงมาแลกเงินเพิ่นครับ พอได้ 5 ได้ 10 ครับ เอาครับ แบ้ๆ มาแล้วครับนี่ บ่าวโทนมันก็ปล่อยมา ให้มันกินอาหารครับ หลบทางให้เพิ่นก่อนครับผม พอเสร็จงานแต่ละตรงก็จะเป่าทำความสะอาดครับ เพราะมันมีฝุ่นของกระเบื้องครับ เวลาเราตัดเราเจาะครับ แล้วก็ต้องเป่าลงมา มันก็จะเลอะเทอะเป็นคราบแข็งครับ แล้วสีกระเบื้องก็จะมนครับ นี่ครับ ช่างก็เริ่มประจำการครับ ตัดเสียตัดขอบครับ ใส่แผ่นกาวครับ
กระเบื้อง กระเบื้อง 20 แผ่นพอไหม ห้าแผ่น
จะสื่อสารกับทีมข้างล่างครับว่าเอากี่แผ่นดีครับ กระเบื้องกองบักใหญ่นะพี่น้อง จะหมดแล้วครับ เหลืออีกนะครับ เหลืออีกไม่เยอะครับ จะเหลือเท่าไหร่ไม่รู้ครับ มันดุดๆๆขึ้นไปคือเก่าครับ มันขึ้นไปแล้ว ครับ บ้านน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับพี่น้อง อาจจะถูกใจแฟนคลับแฟนเพลงน้องหลายๆ คนครับ หรืออาจจะถูกใจทั้งหมดทุกคนก็ได้ครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะถูกใจทั้งหมดทุกคนแหละครับผม แฟนคลับแฟนเพลงตัวจริงน้องก็ดีใจกับน้องทุกคนนะครับ ที่เห็นน้องจะได้บ้านอยู่คือเขาครับ ครับ ด้านล่างนี้ก็หมุนขึ้นไป อ้าว พอแล้วอุปกรณ์อื่นขึ้นไปครับ เขาสื่อสารกันข้างบน ครับ หมุนขึ้นไปเรื่อยๆ ครับ ส่งต่อขึ้นไป จากล่างขึ้นบนครับ อ้าว น้องหมอนอิงเข้ามาเฟรม <laughs> น้องจะเดินทางไปร้อยเอ็ดบ่ครับ ครูหมอนอิง ปทุมราชครับ เอ๊ะ เขากลับมาศรีสะเกษอีกบ่ลูก อ๋อ ครับผม น้องเพิ่นก็สิเดินทางครับ ไปที่ปทุมราชนะครับ วันนี้ครับ ไปแสดงครับ พี่น้องทางพู้นกะต้อนรับนะครับผม คลิปการทำงานของเราครับ ศรีสะเกษสร้างบ้านครับ ช่างเพิ่นโยนครับ เป็นตาม่วนตาม่วนพี่น้องเอ้ย โยนกระเบื้องครับผม ครับ ทั้งร้อนทั้งหนักนะครับ กระเบื้องแผ่นหนึ่งครับ มีคนถามครับ เอาผมถามโรงงานผมไปครับ ประมาณ 5.2 โลนะครับผม 5 โล 2 ครับผม หนักพอควรครับ ช่างมันก็โยนกันเป็นตาม่วนเนาะพอจะครับ แต่ถ้าพวกเราขึ้นไปนี่คือสิได้คนละแผ่นอยู่หรอกครับ เจ็บเนื้อปวดตัวไปหมดแล้วครับ ไปยืนเนี่ยขาคือสิสั่นปุ๊บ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 พี่น้องเอ้ย อันนั้นคือเป็นอาชีพเฉพาะทางครับ อาชีพเฉพาะทางของไผของมันนะครับ ที่ส่งกระเบื้อง อันนี้จะเป็นครอบบ้างครับ เป็นครอบ ครอบครับ ถูกลำเลียงขึ้นไปเพื่อจะใส่ตามมุมตามมุกต่างๆ นะครับ ตามสันตะเข้พวกนี้ครับ ประมาณนี้ครับผม ถูกอกถูกใจกะคอมเมนต์สอบถามมาได้ครับ ส่งแรงเชียร์แรงใจให้ทีมงานศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้าน ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ขอบพระคุณครับ